ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านพรทิภานะฮะ ก็ขายหอยจ้อ ร้านนี้เฮียก็ไม่รู้จักนะเพิ่งจะมาเคยเห็นที่เนี่ย แต่ดูแล้วเขาก็มีลูกค้าประจำของเขาอยู่ มาดูกันเนาะว่าหอยจ้อเขาเป็นยังไง พรทิภา หอยจ้อกรรเชียงปูนะฮะ ก็ร้านนี้ตั้งอยู่ตลาดสามย่านนะฮะด้านล่าง ด้านหน้า ก็ เขาขายหอยจ้อ ก็เดี๋ยวคงต้องลองชิมกันดูว่าหอยจ้อเขาเป็นยังไง ก็ดูแล้ว ก็ มีรูปที่ว่ามากินกันหลายเจ้ามีรูปหญิงอ้วนแต่ นี่เดี๋ยวเห็น เขามีซอสพริกศรีราชาอยู่นะฮะ ก็โอ้น้ำปลาที่บ้านเฮียใช้คือเนี่ยตาเป๋าฮื้อ ถ้าทรงนี้แน่แน่นอนว่าน่าจะมาจากชลบุรีนะ ศรีราชา ร้านนี้ เป็นมายังไงเนี่ยผมก็มาที่นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มายังไง
อ๋อ เป็นร้านถ้าเป็นร้านจริงๆสาขาหลักนะคะอยู่ในชลบุรีค่ะในตลาดหน้าเข่งค่ะตลาดหน้าเข่งค่ะ
ตลาดเลยนะ
ตลาดหน้าเข่งค่ะในตัวเมืองชลบุรีค่ะ
อ๋อในตัวเมืองชลบุรี
ค่ะ
อ๋อ เห็นโหผมว่าไม่เคยเห็นแต่ทำไมลูกค้าเยอะจังเลยแล้วก็มีคนมาสั่งอะไรที่แสดงว่าต้องมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
เก่าแก่บ้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ถ้า ที่นี่เพิ่งมาเปิดเป็นสาขาค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อเนี้ยพรทิภาเนี่ย
โอ้หลายปีแล้วนะคะ
เหรออยู่ตรงชลบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะในชลบุรีค่ะไม่ใช่ค่ะในตัวเมืองชลบุรีค่ะในตลาดหน้าเข่งค่ะ
ไม่ใช่แถวหนองมน อ๋อ นี่เขามีขายแบบเป็นแช่แข็งไปด้วยนะฮะ หลังรอก็ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ ตลาดสามย่านนี่ด้านหน้าเขาจะเป็นเหมือนกับตลาดนัดเล็กๆไว้อยู่ให้อ่ะ ก็มีทั้งเสื้อผ้าอาหารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมา โอเคมาแล้วนะฮะอันนี้เป็น จ้อปู แหกขึ้น จ้อปูนี่เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะร้านพรทิภา มาวันนี้เฮียพามาลอง ชิมกันดูก็สั่งมาลองดูให้เทียบให้เห็นว่าต่างกันยังไง อันนี้ จ้อลูกใหญ่นะฮะ อันนี้ลูกใหญ่เนี่ย อันนี้อยู่ที่เก้าสิบบาท ก็ เปรียบจ้อลูกเล็ก อันนี้ก็ยี่สิบกว่าบาท ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นแหกึ้นนะฮะแหกึ้นสี่อันนี้ก็เท่ากับเส้นเขาคิดเก้าสิบบาท โอเคเนาะมาลองกินกันดู เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกินเดี๋ยวขออนุญาต แหกไส้ดูก่อนเขาบอกว่าเนื้อปูเป็นก้อนเลย ก็ ลองดูเนาะ นี่นะก้อนใหญ่เลย นี้ ก้อนละเก้าสิบบาทก็โอ้โห โอ้โห อย่างเยอะเลยอ่ะ ก็โอเคนะเพราะว่า มันเป็นกรรเชียงเนี่ย ก็ได้เนื้อขนาดนี้เฮียว่าเยอะนะ ก็ ดูน่ากินด้วยไป อ่ะเทียบให้ดูเลยอีกอันนี้ก็แล้วกันอันนี้ลูกเล็กนะ อันนี้ลูกละยี่สิบกว่าบาทอันนี้ก็เป็นเนื้อปูเหมือนกันแต่ว่า ไซส์จะเล็กกว่า อันนี้ไซส์จะเล็กกว่าเห็นไหมเนี่ยเล็กกว่า เห็นเนาะ ไปมากินกัน นะ ลองชิมลูกเล็กก่อนเนาะ นี่ลูกเล็กนะ อันนี้นำเสนอมากเลย นี่ลูกใหญ่นะฮะ ใหญ่จริง โอ้เข้าปากไม่ได้ เอาไว้หมดโอ้โห ปูมาเต็ม สดๆนะฮะเขาบอกว่าเป็นกรรเชียงก็ เดี๋ยวดูเท่าที่เห็นในตานี่ก็กรรเชียงเลย เนื้อปูยังสดอยู่เลยอ่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้ากรรเชียงปูเนี่ย ถ้าแช่ฟรีซนะเนื้อมันจะแฟบทันทีเลยมันจะไม่ ไม่สดเลย อันนี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะขายดีอ่ะ โคตรฟินเลย ว่า จ้อหลังๆเนี่ย หาที่แบบเขาเอาเนื้อปูใส่เป็นก้อนๆเงี้ยไม่ค่อยมี เดี๋ยวถ้าเป็นพวกเนื้อไก่เนื้ออะไรเงี้ย อันนี้เรามาใส่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดดูเนาะ เดี๋ยวว่าได้เข้ากันเหมือนกันนะ อันนี้ได้อารมณ์แบบ กินอาหารทะเลเนาะ ตอนที่แห่ขึ้น นี่แห่ขึ้นนะ ก็ แห่ดูก็แห่ขึ้นนี่จะเป็นเนื้อกุ้ง อืมเฮ้ยอร่อย หอมดีอ่ะมันมีหอมแบบกลิ่นน้ำมันงา work ขายดีนะที่ไปยืนอยู่หน้าร้านเขา มีออเดอร์สั่งมาตลอดเลย ก็มีพวก Grab พวก ไลน์ แมนมา มารับไป แหกขึ้นเนี่ย มีร้านที่เฮียชอบอยู่นะ ร้านเนี่ยอยู่ตลาดดอนหวาย ก็ เวลาไปตลาดดอนหวายก็จะไปซื้อเสียงดังหน่อยเนาะคนตรงนี้เยอะแยะเลย ลองทำจิ้มซีฟู้ดดู ใส่ก๋วยเตี๋ยว work กว่า ร้านมีโค้กไหม ร้านนี้อยู่ ใต้ตลาดสามย่านนะอยู่ด้านหน้า เมื่อวันก่อนไปกินข้างบนใช่ไหมวันนี้มากินข้างล่าง โอ้เดี๋ยวจอไปลูก เดี๋ยวแหกขึ้นไปสี่ชิ้นนี่ อิ่มเลยนะ เลยเนาะ มาอิ่มละ บ้านสิ <laughs> หาหรอกยังหรอกเดี๋ยวดูไปหาอะไรกินอีกคนนี้ยัง ยังไม่สะใจเลยเดี๋ยวจะไปดูว่า อยากกินเป็ดพะโล้นะ ไปเดินหาดูโอเคเนาะ